สวัสดีครับ เจอเจอพบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับช่อง Jassada Sangdee ครับผม
แต่มันที่นี่อยู่
พอดีช่วงแรงๆครับ
ให้นกตัวใดดำดำ
แต่ว่าได้ยินเสียง
แรงๆอะไรนี่
บ่ได้มีเสียงโยนบ่ได้ยินเสียงจะมันจะมันจะกุก
ลุงรัฐหวัดหวัดดีคร
สวัสดีครับ
ับลุงรัฐน้านายหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
มาแบบแบบชมรมครับชมรมต้นมะม่วง
แต่ว่าบ่รู้เด้อมันจักจัก จักกุกบ่รู้เด้
ครับพี่น้องสิมาเบิ่งนกไอ้
มันบ่ได้โยนให้ ให้ฟังเลยตัวนี้
ลุงรัฐได้มาตัวหนึ่งครับผม
บ่ได้ฟัง
ตัวนั้นบ่ได้มาใหม่
ได้ได้
ตัวนั้นเออได้มาใหม่
ได้มาสองตัวลุงรัฐได้มาสองเลยบ่มื้อนี้
ได้สองเมื่อเช้านี่
ไปได้อยู่ป่าใด
ไปแต่เช้าพูนอยู่ไอ้เอ่อเขาไปซอยเหล้าเป็ดนี่แหละแต่ว่าสุดซอยเลยปากซอย
อืม
แล้วตัวนี้มาได้หมองเอ่อได้หมองอันนี้หมองดอนหวายเขาไปเขาไปซอยเหล้าเป็ดหน่อยนึงตรงหมองโค้งนั่น
ตัวนี้สวยนะนาย
ตัวนี้
ตัวนั้นก็งาม
มันเสียงกลางแต่ว่ามันสิมีเอิ้นแล้วมันก็สิมีคัดคู่น้ำแล้วก็เอิ้นอีกนี่มันมีมันมี
อืม
คารมคารมคารม
เรื่อยๆมัน เอิ้นเอิ้นมันขลุ่มหน่อยนึงมีขลุ่มบางๆนี่ตัวนี้
ครับ อืม
แต่ว่าเบิ่งในโตแล้วบ่เห็นมีหยังจักอย่างนะ
ปีกปีกคือควายดีแท้
อืม
นั่นน่ะนายเนาะปีกคือขึ้นดีแท้
ตัวนี้ความอยากได้นะอดทนเอาจะเกือบสองชั่วโมงแหม
ตัวนี้นะครับ
เออตัวนี้ จนบอกเขาหอมสิบ่เอาเลยแม่ก็ค่อยๆเลยแหม
บ่หอมจัดสองเลยติมื้อนี้
สองเลย
โอ้
ตัวนั้นประมาณสิบนาทีตัวนั้น
ผมก็แนมเบิ่งมันสิเป็นนกคารมหมอเด้
คารมคารม
สวยสวยสวยตัวนี้
คารมน้อยติดติดคารมบางๆตัวนี้มีคารมน้อยนึงเพราะมันเอิ้นนี่มันเอิ้นสิเป็นสองเสียงแล้วก็สิมี
ตัวนี้ใช้ได้เลย ตัวนี้ใช้ได้เลยนก ครับ นกนกสะเลยไม้ครับ
คู่แล้วก็เอิ้นคู่คัดน้ำแล้วก็เอิ้น
สะเลยไม้ของลุงรัฐครับมื้อนี้
เออ
ให้ผมมาเบิ่งให้
มันมีคู่คัดแล้วก็เอิ้นนะตัวนี้นะ
กับจังหวะที่น้านายมาแต่
ความอยากได้ตัวนี้ก็ยัง
มหาชัยพอดีครับผม
อดทนเอาว่าได้ประมาณประมาณโอ้เกือบสองชั่วโมงประมาณ
ต้มปลาบ่
ฮะ
ต้มปลาบ่
ป้ายัง
ต้ม
ปลาทะเลแหล้ว
หมอ
พูดอะเทิงหอยเทิงปลาเต็มเลย
พูดแล้วพูดแล้วพ่อครัวเดี๋ยวถามพ่อครัวพ่อครัวพ่อครัว
หอยก็หอยก็มี
ครอบครัว
พ่อครัว
อืมหอยก็มี
ถามพ่อครัว
โอ้ครับ เดี๋ยวผมสิพิจารณาเบิ่งสองตัวนี่ครับพี่น้อง
เออตัวนี้ตัวแรกตัวนู้น
ตัวตัวนู้นตัวแรกกันบ่
เท่าเดียวนี่
โอ้ลายคอ
งาม
เท่าเดียว
งามอีหลีเนาะ
ครูกามันบินลงมาใส่หัวเสาพอดีเลยนี่โดดเข่าเลยนี่
อืม
จัดไปพี่น้องจัดไป
ขึ้นหัวเสาเลยตัวนี้ขึ้นหัวเสาปุ๊บก็มันลงบนนี้
สวัสดีคร
จ้าสวัสดี
โทรศัพท์
ั
คร
ดังแปะ
บลุงโรจน์
ับ
เอาติดแล้วอ่ะ
เอ้า ได้ยินข่าวว่า เจ้าพงศิริจัดเสียงใหญ่ตัวหมายวะติ
เอ้ยของแท้เลย
ตัวนี้บ่ใหญ่เสียงบ่ใหญ่
เป็นไดก็เป็นได
งาม
บ่เป็นไดเฉลยตัว
โอ้เฉลย
เฉลยเจ้าพงศิริอะ
โอ้เฉลยพงศรีอ่ะ
อืม
กระโดดไปเต้นพเนียดไปเหยียบพเนียดซื่อๆ
มันมันแม่นตัวเสียงใหญ่บ่
เบิ่งตัวนี้ก่อนมันก็ตาปวด
ลุง
มันสงสัยสงสัยมันโอ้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 หน้า
ถ้างานเป็นตัวที่ผมไปตามก็แสดงว่าเสร็จบ่พงศิริอีหลีล่ะ
มันมากินข้าวนี่ตัวนั้น
โอ้โอ้พงศรีดินไปซื่อเลยเอ้า
ดิ้นซื่อๆ
พงศรีก็มาสู่เออ
เออเออ
อยู่ในพเนียด ไปนั่งสูบยาม้วนยาแล้ว บินขึ้นไป
ตัวนี้คือมันตาสวด
มันหมาน
เหยียบไปเลยปับ
ตามันสวดแค่ตัวนี้
เอาครับเดี๋ยวให้เดี๋ยววิเคราะห์ครับให้เซียนเซียนเพิ่นวิเคราะห์
ตาคือมันสวดลายแต่ตัวนี้ตานี่
สู่ฟังนะครับเนาะนานายนานายเป็นไง
เอ้ยอันมูตาสวดสวดดุนดุนหลัง
มันอยู่โรงงานแต่ว่ามันมันดำหมดโตเลยตัวนี้มันติดอีหืยังมากรู้หมอเบื้องแล้วมันติดยางติดยางอ่ะนะมันอยู่โรงงาน
อืม อ ม อ่ะ อืมครับ
กินหากินน้ำโรงงานมันดำ
โมแมนเนาะคือมองเฮาไปต้นกระถินมันนั่นน่ะ
มันเปื้อนหมดโตนะขาคือดำหมดนั่นน่ะ คือมันดำแท้
สองตัวพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ออกโทนดำครับผม
แต่ตัวนี้เป่าจนหูสองเกือบสองชั่วโมงเลยประมาณชั่วโมงสี่
โอ้ตัวนี้งามตัวนี้อ่ะ
อืม
สิบนาทีตัวนี้
เนี่ยตัวนี้มันสิเป็นตะเลี่ยงนกมันสิขึ้นง่ายมัน
เนาะ
เสียงเอื้อนเนี่ยเอื้อนว้าวว้าวเลยตัวนี้
เออเออเออ คอยคือว่าคือจังเจ้าอ่ะ
มันเอื้อนว้าวว้าวเลยเนี่ยออกว้าวเลยเนี่ย
คือบัก ไอ
ตัวนั้นมันสิเป็นนกปากเบา
เออเออ วิจารณ์ไหนเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มักตัวนี้ขนาดเลยเป่าว่าที่แรกว่าสิบ่เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลย
ตัวนี้
ตัวนี้เลี้ยงง่าย
เด้ว่ะ มันบ่เข้าจักเทื่อ
ตัวนี้ตัวนี้นกเป็นตะเลียงไงครับ
อืม
แมน
บัวบัวงาม
ปีกมันคุ้ยเนาะตัวนี้คุ้ยจักหน่อยนึง
งามเนาะ
บ่มันเจ็บหางมันหยังดี
อืม
นกตัวนี้เป่าอันนี้ อยู่ใต้ต้นเลยตัวนี้
ครับ
เป่าเอาเลยพอติดปั๊บกับ
ตัวนี้นกผูตัวนี้นกผูครับ
แล่นเอาเลยนี่ ปูปู
ตัวนี้นก
นั่น
อาจจะ
ตัวนี้นก
ตัวแม่
เป็นแม่เออมัน
นี่ตัวนี้ตัวแม่
เอ
ติดไว้ตัวนี้ติดไว้
อปักกะไปตัวแม่ของ
แมนครับตัว
อาจจะเป็นแม่
แท้
ตัวตัวนี้
อันนี้คือว่า
ตัวนี้
มันบ่ตรงหมายของข่อยดิเห็น
แมนครับ
เจอโตมันแล้วแต่ว่า
เนี่ย
ตัวนั้น
ไปเอานี่บ่แม่นหมาย
ตัวแม่ของแท้
เบิ่งเล็บเบิ่งหยังมัน
ของข่อยเด้อตัวนี้ อืมบ่แม่นหมาย
แมน
เบิด
เอ้ยเล็บ
ว่ามันตัวแม่ครับ
ให้ให้ให้นานายเบิ่งเทียบกันนกสอง
นกแม่นกแม่
อืม
ตัวนี่
หัวน้อยๆ
บ่แม่นหมายของข่อยเลยตัวนั้น
ครับ
เพราะมันติดไวโพด
อ่าตัวแม่
อืม
มักสกปรกตัว
มันมาคู่อยู่บินลง
นกแม่นกแม่
โอ้ยแม่คักแม่
หัวเสาทีเดียวเลย
แมน
เนี่ย
แมนครับ
แม่
แต่ตัวนี้เฝ้าประมาณชั่วโมงสี่สิบนาทีชั่วโมง
<laughs> แม่คักแม่แน่ว่าติ ครับ
อีหลี
ตัวนั้นตัวนั้นสองชั่วโมงว่าติ
ชั่วโมงสี่สิบนาทีประมาณนี้แหละ
ครับแต่ว่านี่เนาะพี่น้อง
อืมเกือบเกือบสองชั่วโมง
กะกะ เบิ่งศึกษาไปนำกันครับผม แต่ว่าตัวนี้ ตัวแม่ผมให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมแปดสิบถึงเก้าสิบ
น่าจะเป็นตัวแม่เออเออ
แม่แท้แม่
เปอร์เซ็นต์ครับ
เบิดเท่านั้น
ตะเกียบทีอยู่แต่ว่ามันอ่อน
อ่า ครับแต่ว่านกตัวนี้
ตัวนี้แข็งเป๊ะเลยตะเกียบแข็งเป๊ะเลย
ตัวตัวนี้น่าเลี้ยงครับผมตัวนี้น่าเลี้ยงมากเลย
ตัวนี้ โอ้แต่เสียงออกว้าวว้าวตัวนี้มักเสียงมัน
แข็งใหญ่ อืม
ซ้ำมาเขาใต้หอยเนี่ยตัวนี้
ธรรมดาคนบอกอดทนปานนี้ได้นาย
เขาใต้อะ
ครับ
หนีแล้วชั่วโมงกลัวเว้ย
ทรงทรงทรงนกมันคือสีคือยังโทนบักหอมตัวโทนบักข้าวหอม
เออเออเออ
นะครับนี่มีเสียนสอนำ
อืมมีเสียงซอก็มี
เสียนสออยู่หน้าอกบาง
เสียลงเสียหลังกับ
เออเออมีบางๆอยู่
ๆครับ
ปิดดี
ดำๆ
นี่
ปี
นั่นเนี่ย
นี่นี่แมน
กะ
ออกมาดำๆอยู่
แมนครับ
เขาใต้พระประแดงอ่ะ
แต่ว่าแนวอื่นก็บ่มีเด้
เอาพงศรีมาใส่มันยัง
แข้งพึ่งก็ใหญ่
เอินใส่คือกันเอ้
นก แต่ว่าตัวนกตัวนี้อายุแล้วประมาณ
ย บ่ยอมว่ะเออมันคือเป็นสันนก
ขวบกว่าถึงสองขวบดิ
แมนแมนครับประมาณขวบกว่าๆครับ
อืมขวบกว่าถึงสองขวบเลยนี่
แมนแมนครับอืมขวบกว่าๆอกอกใหญ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียนสออยู่หน้าอกหน่อยนาย
นกเก่งโพ
อืมดำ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 เห็นป่ะเห็นป่ะ
เป็นตาเลี้ยงง่ายเนาะนกนกประเภทนี้เนาะนายเนาะ
อืม
แม่น
เสียนสอดำ
เบิ่ง
บ่ดิ้น
ดำเห็นป่ะ
แข้งเด้อ
บ่หยังเด้นี่
มันจะมีแต่เสียนสออย่างเดียวแหละดูบัวเบอร์ก็บ่มีหยัง
เบิ่ง เบิ่งแข้งดู แข้งบักใหญ่เลยเนาะ
แข้งใหญ่
แข้งใหญ่
ปกติเห็นคนหุ่มปานนี้
นก
เนาะ
มันดิ้นปึ๊บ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 
เออมันมัน
โอ้ย
ครับ
นกมันใกล้คนอยู่ตลาดดอนหวายนี่แหม
ว่ามัน
อืม
ทางเขานี่นะ กกบักลุ่มนี่นะกกบักลุ่มนี่
ตัวนี้สวยครับพี่น้อง ตัวนี้สวย นกสวย
เป็นตะเลี่ยงตัวนี้
เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงนกนกตัวนี้เป็นตาเลี้ยง
บ่บ่บ่เลี้ยงให้ข่อยเด้อ
แน่
เป่าเกือบสองชั่วโมง
มันมันสิมีคารมรู้บ่
แมนแมน
นก
นาย
มีบางๆอยู่มี
ลักษณะ
ครับเบิงเบิงเบิงไล่ข้อนี่
บางๆ แต่ว่า
ครับ
ยังบ่ทันได้
เจ็บหางเจ็บหยัง
ได้ได้ฟังมันโยนบ่ทันได้ฟังจักจักกุกบ่รู้
อืม
บ่รู้ว่าจักกุกนี่นี่
โอ้บอก นกสิประมาณกุกเดียวครับผม
ปล่อยซะตัวนั้น
อืม นะ
กุกเดียว
เดี๋ยวบ่บ่บ่สิให้ตะโลดไปปล่อย
ปล่อยซะบ่ซั่นก็เอาไว้ผสมพันธุ์
อืม
เออให้ตะโลดยกให้ตะโลดไปปล่อยควบ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นข่อยจัดการให้ดอก
กัน ควบกันควบกันให้ไปตะโลดแต่ว่าตัวนั้นมันตะเกียบมันอ่อน
ครับ เบิ่งพี่น้อง
เอาโตอยู่บ้านนำ
แต่ว่าตัวนี้ตะเกียบแข็งเป๊ะ
ครับ
ให้กรงมันว่างเนี่ย
สวยครับผม มีมีหูช้างนำเด็กน้อยมีหูมีหูช้างพร้อม
อืม
อกใหญ่อกใหญ่นกตัวนี้ตาเลี้ยงครับตาเลี้ยงครับ
ก็ยังให้ ยังให้ตะโลดโทรว่าเออให้
อืม
เนลี่มาเบิ่งแนวว่ามัน
ครับ
เออโทษยิกโทษยอนเขา
เป็นจังไดตัวนี้มาวิจารณ์แนวว่า
แม่นครับ
โทยี่โทยอนอย่างนี้
เสียง เสียงเสียงแบบใดเสียง
เข้ามากินข้าวเลยเด้
เสียง เสียงกลางบ่ลุงรัฐ
กินกินข้าวเลยเสียงมันจะออกน้อยๆเด้เสียงกลางมาหน่อย
อื ม
บ่แม่นใหญ่
ว่าแม่อาจารย์ใหญ่ท่านมาดอก
เสียงกลางกลางลง
กลางลง
ครับ
เอิ้นแต่ว่ามันเอิ้นนี่เอิ้นดังเลยแว่ว
อื
แว่วเลยเด้
ม
เสียงน้อยก็จริงแต่ว่ามันเอิ้นดังว้าวว้าวเลยเด้
ครับ นก นกมันทรงสีนี่อะ นกมันสิทรงเชื่องแหน่จักหน่อยครับ
อืมมันใกล้คนนำ
ประมาณแม่นครับ มันใกล้เทิงเทิงนกถิ่นเรามันใกล้คนพร้อม
ก็ก็สิมันสิเข้านี่มันตีตัวอื่นออกหมดหลายตัวสี่ห้าตัวพุ่น
ครับ
มันอยู่นำกันหลายตัว
ครับ
จนมันอยู่เดียวต่อเดียวแล้วเนี่ย
ครับ
มันจึง
โอ
มัน้เข่ามันจึงเข่า
ครับ
เปิดเรื่อย
ทีแรกมันวินเจิดไปเจิดมาข้ามไปข้ามมาอยู่
ครับ
ไปสายไฟแล้วก็ไปต้นใหญ่ไปสายไฟก็ไปต้นใหญ่มันไล่ตีตัวหมูออกไปก่อน
อืม ครับผม
พอมันสิเข้านั่น มันตีออกเบิดตัวตัวละเดียวต่อเดียวแล้วมันจึงเข้า
ครับ
เพราะว่าบ่ได้แล้วว่าสิไล่ออกสิมาเอาตัวใหม่ไปใส่แล้วว่าอยากได้ความอยากได้นะ
แม่น
เฝ้าโดนตัวนี้เฝ้าโดน
เลี้ยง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 ตัวนี้เก็บเลยครับ นี่แหละขัดนะครับ ลองเบิ่ง ว่านกมันถิ่นเรามันอยู่ใกล้คนมันก็สิขันไวอยู่แหละ
ไว้ไว้อยู่มองเลยเบิ่งแล้วตัวนี้ก็ไว้อยู่
ครับ อืม
เชื่องนะ
เชื่อง
เชื่องขนาดนี้นี่
เห็นหลังเห็นแอนยามลงกง
เชื่องครับ แม่น
คือจังบักล่องผมแหละบักล่องก็โตซ้ำนี่
ความหมายนี่สิไปเอาตัวนั้นแต่ว่ามันบ่แม่นเด้ข่อยฟังเสียงบ่แม่นตัวนี้
เชื่อง แม่น ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นกตัวเมียครับผม
อืม ตัวเมีย
ครับ นกตัวเมีย แล้วก็อายุก็บ่ทันได้หลายนำ
บ่หลายบ่หลาย
ครับ อายุบ่ทันหลายนำ
ดำจนเบิด
ครับ นก
มันเข้าไว้โพดตัวนั้นประมาณสิบนาทีพอขันเข้ามาก็นกขันประมาณสิบนาทีมันมาเลย
ครับ ครับ
มาปุ๊บก็ เข้ามาฮอดประมาณจัก สองสามนาทีก็ลงเลยอยู่เทิงเทิงก็ลงมาเกาะหัวเสากระโดดเขาเลย
ปั๊บเลยว่าติแต่ว่าบอกไอ้อันนี้โดนอยู่
เออ แต่ว่าได้คู่ไหลนั่นอยู่
อืม
คู่ใส่กันอยู่
คู่คู่อยู่มันบ่
เออคู่อยู่
ครับ
โอ้โหเขาดูพระกันนี่มาดูนก
มีคู่อยู่
ครับคุณลุง <laughs> นี่บอกครับกงอ่ะกงลุงรัดได้เฮ็ดกงบ่เนี่ย
มือนี่เลยกินเหล้ากันบ่ได้เฮ็ดตรงว่าจะกินของเหลือสองสองหน่วยนี่ก็เลยมาใส่สองโตนี่แล้วเลย
<laughs> โอ้พี่น้องนี่ครับผมลุงรัดเฮ็ดไว้สองสองหน่วยได้ชัดเลยมาสองตัวก็เลยเอามาใส่
ก็เลยใส่เลยเดี๋ยววันนี้นี่นี่พัดลมหลายอยู่นี่
เออ โอวีครับ
ว่าสิบ่เฮ็ดอยู่มื้อนี้
นี่ครับ อุปกรณ์ลุงรัดครับผมล่อๆในเด้อครับน้องลุงรัดเนาะเอาฝากฝากล่อๆในเด้อครับ
ก็เลยบ่ได้เฮ็ด เออรอแน่ ฝากรอแน่คันอยากได้ก็คันมาเอาเองได้นี่ห้าร้อยก็ไปเลยคุยกันได้แล้วแต่คันส่งนี่มันแพงคันส่งมันแพง
ครับ ครับนอนอลุงรัดเนาะ
บ่อยากให้เสียเงินหลายนะนะคันอยากได้มาเอาเองโลด
ครับ อืม ครับ
คันอยู่ใกล้แถวนี้เนาะ
อยู่อยู่ใกล้เนาะโอ้
เออคันอยู่ใกล้มาเอาเลยแถวนี้เนี่ยสิเฮ็ดไว้ให้ซื้อสั่งไว้ก็ได้
ครับ เออ
สั่งว่าสิเฮ็ดให้เลย
ครับ
สั่งว่าสิเฮ็ดให้เลยอุปกรณ์มีอยู่
ครับป้า
เตรียมอุปกรณ์หมด
ป้าป้าตุ่มว่าแล้วว่าเอากรงซ้ำของน่ะนายเอาไปไหมแล้วนี่ข้างล่างข้างล่างใส่ลวดเลยไหมลุงรัดบ่ต้องใส่นี่ไหม
มี โอ้ใส่รอยไปตรงๆบ่
ครับตรงๆไหม
เออได้ได้นี่สองหน่วยเลยได้สองหน่วยเลย
ได้ได้สองหน่วยแม่นบ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้ให้เราเลยเด้อ
ได้สองหน่วยเลยน้อยๆ นี่นี่นี่เอาเอาอยู่
ครับ
อันนั้นไปเฮ็ดไปไปเบิ่งเนี่ยอันน้อยๆมีอยู่อันหนึงเฮ็ดไว้ใส่นั่นน่ะน้อยๆมีอยู่อันหนึงน้อยกว่านี้อีกแต่นายมาเห็นแล้วนายไปเบิ่งที่น่ะ
อืม ครับ นกลุงรัดก็หลายครับผมกรงกับเหมือนเดิมแหละครับพี่น้อง
ว่าอยากว่างามบ่ เออว่างามบ่เห็นบ่
กรงกับเหมือนเดิมแหละคือเก่าแหละครับผม
ว่างามบ่ตัวนั้น
ใส่ใส่นาย
เออเดี๋ยวไปถ่ายนกเอาไปไปไกลๆนี่นี่นี
เอ้าอิหยังอะน่ะ ฮะ
หมอ่จ๋อเลยนี่ เอาไปฝึกนกต่อหอยไว้น้ำต้นไม้
โอ้
หาเรื่องสิเอาอีกแล้ว
เฮ็ดดีแต่ว่ะ
มือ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 นั่นเฮาที่เฮาถ่ายลงไอ้ไล่กลุ่ม
อันนี้รูปซุ้มกองซุ้มกอง
กระโจมกระโจม
ใหญ่กว่านี้
กะกะกระโจมก็ได้เด้เลื่อน
บอกบอกให้เราเฮ็ดส่งกวางอยู่นี่เราเฮ็ดมา
ซุ้มกอง
นะ
อีหลีว่ะส่งกวางปุ๊กปุ้งปุ๊กปุ้งปุ๊กปุ้งนะ
โอ้เอาใส่นก เอาใส่นกไปไกลๆได้สบายเลยครับใส่นกต่อไปไกลได้สบายเลยบ่เครียด
มันบ่กินเนื้อที่เนาะ มันบ่กินเนื้อที่ใส่รถไปนี่เนาะ
ครับผมบ่เครียดเลย
งามอีหลีเด้เบิ่งเนี่ย
อืม
ราคาบ่เป็นตาต่อเราเด้ฝีมืออีหลีว่ะ
แม่นอันนี้ก็
เบิ่ง
อันนี้ก็ขายนะลุงรัดเนาะ
อืม
พาต่อครับ เอิ้นพาต่อนี่
อืม
พาต่อพาต่อ
อันใส่นกอาบน้ำก็ได้อันนี้ลี่
เท่าเดียวนี่
ครับ
ใส่นกอาบน้ำก็ได้
เอ
ใส่นกอาบน้ำเด้
อแม่นนะนาย
ใส่นกอาบน้ำ
บ่เวลาเราล้างกรงเนาะ
เอ
เออยามมา
ล้างกรง
อเอามา
ล้าง
เปลี่ยนกรง
ใส่ท้ายออกล่างกรง
กรงเอานกมาอาบน้ำ
ของผมมันน้อยโพดพาต่อน่ะมันน้อยโพด
อันนี้ก็อันนี้มันน้อยก็เลยเห็ดผมสักหน่อยมัน
อ
เออ
กว้าง
ืม
เฮ็ดให้มันเป็นโอ
เนาะเห็ดมันกว้าง้
ยฝีมือ
เท่าไหร่นี่
เออ
สี่ร้อย
พอรู้แหละแต่มันเนี่ยแต่ก็
<laughs> เอาครับผม
บ่รู้เลยดิ
ขนาดคนเฮ็ด
เออ
เฮ็ดคือว่าจริง
ก็ยังบ่ฮู้ราคาเนาะ
คนคนเนียดยังบ่รู้ราคาครับ
ๆเออบ่รู้ราคาละเฮ็ดไว้เห็นมันนั่นก็เลยเฮ็ดไว้
เออเฮ็ดดีแต่ว่าผ้าต่อได้เลยนั่นน่ะนาย ผ้าต่อผ้าต่อ ถ้าเขาเจ้ามีนกต่อดินเนี่ยเป็นผ้าต่อดินได้เลยเนี่ย
เนาะ เอาต่อดินได้อยู่เนาะ
เออต่อดินได้เพราะว่า
ครับ ผ้าต่อดินได้เลยเนี่ย เออดีแต่ว่า สวยสวยขนาดเลย
สวยมาก
โอ้ฝีมือดีครับ
บ่มีหม้องตีว่ะ
อืม
ส่งกองกับกองอีหลีเลยนี่
ครับ
โอ้พอใจได้ตัวนี้โอ้เฝ้าเอาย่านบ่ได้
สวยสวยครับตัวนี้ตัวนี้เลี้ยงงวดตัวนี้เลี้ยงเลยครับ
ย่านบ่ได้เลยเฝ้าจนที่สุดหมู่ก็โทรนำเนี่ยว่าสิมาก็เลยจังบ่ทันมา
นี่เลี้ยงช่ำไว้ ครับ เลี้ยงช่ำไว้
โอ้ตัวนี้ที่ว่าอันพัดลมตั้งอันนั้น
อืม
นั่นล่ะที่ให้เจ้าเบิ่งนั่นล่ะ
ที่เจ้าให้ข้อยเบิ่งโอ้ ยเฮ็ดออกมา
นกไม้ครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ที่ได้มื้อนั้นตัวหนึงที่ว่าเป็นอันนั้น
ลุงรัดกับลุงโรดโทรให้มาเบิ่งนกให้ ครับ
ของอีกต่างหาก
ใส่ได้ใส่ได้เด้ตัวนี้
เนี่ยมันเชื่องขนาดนี้เนี่ยมันเชื่อง
ครับเชื่อง ครับแนวนี้ขันเร็วอยู่แล้วเลยนะครับ ขันเร็วเลย สวย
ติดแบบบ่ช้ำบ่หยังเลยตัวนี้ติด
แมนแมนครับ เก็บเนี่ยนกนกเก็บหางที่น้องนั่นนายเนาะ
ข้าวเดียวก็เอามาเลย อืมเก็บหางดีขนาดเลยนี่
แม่น
อืมเก็บหางนี่
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ตัวได้เหมือนนั่นเนี่ยเก็บหางดีขนาดนี้ตัวนี้ตัวกลางนี่
นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้ตัวกลางนี่มันก็
ตัวกลางใด
คือสิเก็บหางดี
ใดลุงรัด
นี่ตัวนี้ต่อใหม่วันวันก่อนนี่
อืม
วันก่อนนี่ตัวได้ตัวนี้ เป็นอกล่องอยู่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้น้อยยิ่งดอก มาก็กินข้าวเลยให้กันตัวนี้
อืม
อกสิเป็นร่องๆอยู่
โอ้โอ้ แข็งไง
ได้มาไส
แข้งใหญ่แข้งใหญ่นี่กกนี่
เออ
ฮะ
แข็งไง
กกนี่นะแฝนถิ่มไว้ให้เมียเบิ่งเมียก็เบิ่งให้ติดโตน มันมาแต่เฮ็ดงานโอ้ติดแล้ว
ฟังตรงข้ามนะ
นี่แต่กกคูนนี่
อกร่อง
โอ้
นะ
อกล่องยาววะนั่นนาย
ร่องอกร่องยาว
บ่แม่นบักร่องเฮาบ่
โอ้นกอกล่องครับผมพี่น้อง
ยาวฮอดทั้ง
บ่แม่นบักร่องเฮาบ่
ทั้งหว่างคาเลยออกมาหว่าง
ฮะ
บ่แม่นบักร่องเฮาบ่
คาเลย
จักแล้ว
ร่องฮอดหว่างคาเลย
ปาดอกล่องพาเลยวะพาฮอดดากเลยวะ
ฮอดหว่างคานี่
อกล่องพาครับ
มาเบิ่งดีๆเบิ่ง
พี่น้องเอาเอาลงมาเบิ่งดีๆดูนั่นนาย
สอง
บ่แม่นบัก
เป็นไงนั่นนาย
นี่ตัวแม่มันนำหาอยู่มืดมือมันนี่เห็น
ว่ามันก็อยู่ซื่อๆนะเป็นหยัง
โอ้อกล่องตั้งแต่พาหน้าอกมาเลยครับพี่น้อง
นี่ฟอดหูดากมับ
ฮอดหูดากมับเลยวะ
อันนี้ลงมากก็กินเข่าเลยนี่นี่
ตี โอ้นกมงคลลุงรัด โอ้ลายสนามปีกสวยครับพี่น้อง
กินเข่าเลยเนี่ยลงมาเนี่ย
ลายสนามปีกสวยเลย
ว่าบอกร่องผมมันหลุดผมตามหาอยู่นะ เอาอีหลี
ตัว
อืม
ตัวนี้ลูกมันเนี่ยติดของ
อืม
ขาก็เหียนก็จั่นดี
ตะโลดเนี่ย คันว่าสั้นก็
โอ
นะนี่
อาจจะเป็น้ลูกมันได้คือกันนี่นี่ลูกอาจจะเป็นลูกมันได้คือกัน
มา มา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 เอาเอาเอามาวางก่อนนายว่างก่อน
วางก่อนเลยวางก่อน
ครับเดี๋ยวส้มนกอกล่องครับผม
อาจ ตัวนั้นอาจจะเป็นลูกมันได้คือกันนี่ก็ล่องคือกันตัวนั้น
โอ้
เดี๋ยวอะ
เพราะว่ามันต่อ มันมาเล่นกับนกต่อนะมันติดสอยออกแล้วตัวนั้นนะมันก็ล่องคือกันโอ้ล่องคือกันตัวนั้น
ครับ ครับอืม
โอ้ยเม็ดงาน้อยๆนี่ของชอบเลยนี่เม็ดงา
ฮะ
เม็ดงาน้อยๆนี่
โอ้แม่งาหน่อยๆวะ หัวหน่อยๆโอ้ยเฮ้ยพี่น้อง
ของชอบเลยนี่
ปีกก็จะ
ล่องตั้นน่ะอกหอดหูดากมั้ง
อันนั้นจักหน่อยเนี่ยคุยไขว้จักหน่อยคือกันเนี่ยปีกนั่นน่ะ ปีกก็อยากสูงหน่อยนึงหลังเอ็นๆเนาะ
อืม
แต่ตัวนั้นเชื่องมันเชื่องผิดปกติเลยเนาะ
โอ้ หัวน้อยๆตาเหลือก
แต่ตัวนั้นคือมันตาใหญ่ถึงตัวนู้น
ๆนก <laughs> นั่นส้นตาขาวครับผม
เออตาใหญ่โพดมันตาบ่แม่นแล้วเปลือก
<laughs> ส้นตาขาว
บ่ต้องไปแอนขั้วมันดอกตัวนั้นนกแม่
ตาก็ใหญ่ เออบ่มาอันนกแม่
อืม ครับพี่น้อง
มันบ่อันนั้นปานใดแล้วบ่เข้าตาตัวนั้น
โอ้นก นกรุ่นๆอยู่เด้บ่ทันได้ใหญ่เด้
แม่น
มันขันจะกุกลุงรัด
ตัวนี้บ่ยังบ่แน่ใจว่ามันทั้งเพราะว่าบ่ได้อยู่ใส่ถิ่มไว้
อืม
ให้เมียเบิ่ง
นายเห็นของดีหลายบ่ เห็นหลายอย่างบ่
ข้อยยังเก่งว่าริวหรือบ่ริวเท่านั้นมันมีริวอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
แถวนี้แต่ว่าคือสิบ่มาดอกริวอยู่พุ่น มันเลี้ยงลูกอยู่ริวบ่มาดอกข้อยว่าตัวนี้แหละตัวเสียงบ่ใหญ่
มีอกลองเบิ่งเล็บมันดูเล็บขาวอะ
ขาว
ขาว
นายเห็นหม่อง
แต่ว่าตัวนี้ดอกเสียน
นายเห็นหม่องคอขาบ่
ฮะตัวนี้มันจะเสียนซอขึ้นหลายอยู่คือกันตัวนี้เนาะ
เห็นหม่องคอขามันเป็นเป็นขนเส้นๆเป็นเส้นเห็นบ่
เนี่ยทั้งข้างซอยเสียนซอหลายตัวใหม่นี่
คอขา
แม่น ขอเข้าขอขาพับ ที่มันเป็น ขนเส้นน้อยๆออกมา
เขียนแมวบ่
เป็นแมวบ่
<laughs> แม่นเส้นแมว อืม
ใส่มันอยู่หม้องใดเห็นบ่ หม้องขาอันบ่หม้องขาอันบ่
คล้ายๆเคย ครับเคยเคยเคยเห็นบ่ที่เฮาลกขนนกขุมแล้วนี่มันนี่เป็นเส้นแล้วนี่แตกงามอ่ะ
เออๆน้อยๆเนาะเป็นคนคนที่ว่าลกบ่หมดอะนะ
แม่น แม่นครับ
มันจะเป็นเส้นเดียวเส้นเดียวเส้นเดียวอะนะ
แม่นที่เป็นเส้นเอ่ออยู่น้ำ
อืมแต่ว่ามัน
น้ำขา
บ่ค่อยมันเดียวบ่เห็น
นั่นน่ะนายเห็นเนาะ
เอออันตรงขาอันบ่ข้อขาอันบ่
นะครับ แม่นครับผม
ที่มันยาวออกมาหั่น
นั่นน่ะเห็นบ่ยาวออกมา
เออ
แล้วก็สิมันสิแตกปลายนะ
อันนี้มันมีสามารถมีทั่วตัวได้เนาะ ตัวนี้เนาะขนตัวนี้มีออกทั่วตัวได้บ่นี่
บ่ครับบ่บ่มีทุกโตเด้
บ่มันออกทั่วตัวได้บ่ทั่วทั่ว
แม่นแม่นครับออกทั่วตัวได้
แต่ว่าอกร่องอีหลี
มันออกร่องเลยตัวนี้
อกล่องครับอกล่องครับผมพี่น้องอกล่อง
มันก็เชื่องเด้ตัวนี้ก็เชื่องคือกันตัวนี้ก็
ร่องฮอดหูดากเลย
อืม
เชื่องตัวนี้ก็เชื่องผิดปกติเลยเด้ตัวนี้มันเชื่องหลายโพด
นี่ครับพี่น้องนี่ครับนกอกล่องครับผม
เบิ่งดีๆเด้อ
คือจังนกเก่านี่ตัวนี้นี่คือจังนกเขาเลี้ยงแล้วนี่
อืม โอ้เชื่อง
แต่ว่ามันก็ฮู้คือยังฮู้พะเนียดคือกันตัวนี้เฝ้าโดนขนาดจนบักข้าวหอมสิบ่เอาเลยเด้
โอ้เฉลยไหมอาทิตย์ที่แล้วตัวนี้อาทิตย์ที่แล้วแม่นบ่ตัวนี้มื้อนี้น้องรัดเนาะ
ที่ที่แล้ว บ่ฮอดอาทิตย์ดอกสามมื้อที่แล้วนี่
อืมที่ว่าใส่ถิ่มไว้ที่
ใส่ทิ่มไว้
ที่ลุงรัดโทร
เบิ่ง
เออใส่
หาผม
เบิ่งข้ามข้ามดากบักร่องมัน
ใส่ใส่
มันจนสิจอดกันไหม
แม่นแม่นบักล่องบ่น่ะนาย แม่นบ่แม่นบักล่องบ่เนี่ย
มื้อนี้ตัวแม่มันบินหาหมดมื้อเด้อมื้อนี้
เบิ่งดีๆดู อันนั้นนายแม่นบักล่องบ่
ข้อยสังเกตเบิ่ง
มันมันเป็นขนปลาอยู่มันบ่ทันได้แม่นขนบ้าน
อืม
แม่นดอก
ตัวนู้นสิให้สโลดไปอันนั้นอยู่ตัวนู้น
จักกุกลุงรัดสองกุกบ่ตัวนี้
บ่ได้ยินกุกเลยบ่ได้ยินเอิ้นเลยอ่าไม่ได้ยินขันโยนเลยบ่
อืม
จักมันจักกุก
ตัวนี้ผมย่าน สองแกมนั่นแหละ มีแกมแกมสองนั่น โอ้เสีย
ถ้าถ้าเป็นสองนี่ก็สิเสียงน้อยเลยมันมีเสียงน้อยอยู่ตัวหนึ่งสองกุ๊กเสียงน้อย
เสียข้อ
บักล่องเสือหลังเสือหยังมันปิดมิดปีกมันกล้วยกันเลยเด้บักล่องข่อย
มันปิดมิดหมดเออเสือหลังมันปิดมิดดี
ตัวที่มันหลุดน่ะ
ตัวนี้บดิ้นเลยโอ้มันใกล้คนอยู่ตลาดดอนหวายพาซ่านี่แม่มึงนี่
แมนครับ แมนครับ
ท้ายตลาดพาซ่านี่นะน้อยเดียวนึงหัวโค้งอ่ะนะ
อืม
กกบักลุ่มพอดี
หันหน้ามาให้เบิ่งได้เป็นหยัง
สวนอันนั้นเขาปลูกกล้วยปลูกหยังบ่มีคนอยู่
นั่นเบิ่งอะหันหน้ามาเนี่ย
นี่ครับพี่น้องโอ้โหสวยสวยสวยนกมงคลนะครับอกล่องครับพี่น้อง
ลองร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ตัว
อืมล่องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
บ่ได้ปรุงแต่ง
อืมล่องยาวเลยวะ
ใช่ประมาณสามมือสามมือตัวนี้สามมือ
ครับ นี่ครับพี่น้อง
เห็นอย่างว่า
ผม ครับ
หันมาไหม
หันมาไหม
เดี๋ยวก็หันเดี๋ยวก็หันง่ายค้อนแบบนี้
โอ้สวยนกตัวนี้สวยครับ
งามเนาะ
โอ้
งาม
หานี่เหนียวขนาดนี้เหนียวโคตรเหนียวเลย
นกนกไอ้สนับปีกสนับปีกสนับปีกม่นๆจังเสียหมึกม่นๆจังเสียมันมันเลี้ยงง่ายนะนาย
อืม
นี่นกเลี้ยงง่ายนี่
ใบขี้เหล็ก
ครับไปแต่ว่าข้างๆเป็นแหลมๆปิลิตจังซั่นน่ะโอ้ย
เอออันมึกแหลมๆมันบ่
แมนครับหมึกแหลมๆนี่
เดี๋ยวจะไปเลี้ยง
มันเลี้ยงยากเนาะ
<laughs> เลี้ยงยากมันดิ้นครับ
ม้วนม้วนใบมะขาม
แมน
สวยใบขี้เหล็ก
แมน
อืม
โอ
ใบมะขามม้วน
้ สวยใช้ได้
จนโมโหว่ามันบ่ได้จักเทื่อมันเอื้อนเขาบ่เขาเที่ยวสิจนสิไปซื้อนกแล้วแหมมื้อนี้กันบ่ได้ไปซื้อนกแท้เด้อวะ
อืม โอ้สิไปซื้อตัวไหมเว้
โอ้อยากได้ตัวนี้นะนี่เนี่ยเฝ้าเอาตัวนี้จนอดเอาเลย
ย สิ ซื้อเท่าไหร่เว้าเลี้ยงไปซื้อนกโอ้ตัวนี้สวยพี่น้อง
ตัวนั้นเขาบอกขาย สองพัน ก็สิได้เต็มที่ก็ พันห้าร้อย เนาะ
อืม
บอกว่าไปเอานกผมนกผมกันที่ซื้อนั่นเสียดายเงิน
นี่ครับพี่น้อง
มันมี
อกล่อง
เห็นบ่
มันมีตัวเดียวเนาะก็เลยว่า
ครับผม มีตัวเดียว
อืมก็อยากโซนมันคือกันบอกว่ามันโดนพวกมันได้กินข้าวกินน้ำแต่เช้าเนาะไปฮอดจนสิบโมงจังได้มันน่ะตัวนั้นน่ะ
สวยสวยลุงครับตัวสองตัวนี่สวยตัวเลี้ยง
เก็บไว้ทั้งคู่ล่ะ
อืมจะไปทั้งคู่
บักล่องก็เก็บไว้
ครับอันนี้ก็หมกล่องเลยล่ะนี่ครับพี่น้อง
นั่นแหละที่ สะสมไว้ซ้ำไว้หรือจะไปแฝนทั้งหน้าบ้านมองรถจอดน้ำนั่นเฮ็ดคงไว้ขายได้
อืม
มีร่องภาคสอง
ขายบ่ขายบ่
โอ
แล้ว
บ่เป็นหยังได้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้แล้วก็ใส่นกเจ้าของนี่ล่ะบ่ขายก็บ่เป็นหยังมีคน
้ นกล่อง อืม สวยครับสองตัวนี่สวย
อืมกันมีคนมีซื้อกันคันมันเหลือก็ขายให้
นกไหม ครับ
คันบ่เหลือก็
ข้างคามารับเองได้ก็มารับน้องรัดเนาะ
เออมารับเองน่ะก็มารับเองบ่เอาแพงดอกบ่เอาแพงดอกมารับเอง
ครับแต่ว่าคัน แต่ว่าป๋าตุ่มบอกว่าเอาเอาเอาทั้งรางบ่ใส่ตะแกรงเฮ็ดเฮ็ด
พอเฮ็ดเสมอเลย
ครับเฮ็ดเสมอเราบอกว่าเฮ็ดเสมอครับ
ได้เอาตะแกรงตัวนั้นเฮ็ดได้อยู่ตะแกรงตะไคร่
มันมันมันต้องยาวมันมันต้องเพิ่มความยาวมาอีก
ใหญ่ๆหน่อยนึง
เพิ่มความยาว
เพิ่มความยาวแมน
ครับ
กาให้
เพิ่มความยาว
เพิ่ม
มัน
ประมาณห้าเซน
ครับแม่นครับเพิ่มความยาวอีกซั่นว่า
ประมาณห้าเซน
แต่ว่าผมมักตัวนี้นะ
ที่หาเส้นนี่ละประมาณ
ครับพี่น้องโอ้หมอนี่อก
ส่งส่งกอง
จะมักสองอันเลยดิ
ล่อง ครับพี่น้อง มักสองอันนะวะติ
เออจะเอาดีดีตนาไปทำนี่อันนึงผมใหญ่ทำนี่ที่แรกก็สิไว้ใส่ของเจ้าของนั่นละ
ครับ
อันนี้คันเขาเอาเรียบนี่ที่ได้หัวมันอันนี้นะอันนี้เรียบได้สองอัน
อันนั้นอีหยังอะนะ อันนั้นผมเอามาให้แล้วครับเอามาให้ไอ้มื้อนี้ผม
เลยเลย เปิดเปิดเปิด
โอ้
คือว่าเอาเอากรงกิ่งใส่ไปเลยคือเอากรงกิ่งใส่ไป
อันนี้เทียบหมู่
กงไหม
อ๋อครับ อ
พอดีเนาะพอดีเนาะ
ืม
ดีเอาไป ฝึกนก
เอาครับผม โอ้สวยสวยนกสองตัวนี่สวย ครับอุกล่องครับไอ้หมอได้มาใหม่เนี่ยสวย
นกคันจะเอาไปเปิดเอาตัวนั้นไปนั่มแต่ตัวดำนกที่ดำ
ครับ จังไดก็ขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับมื้อนี้บ่ได้ไปต่อมีแต่ผมไปข้าวหนึ่งอยู่ผมมาตะวันแพ้วผมไปข้าวหนึ่งแล้วลุงรัดออกไปได้สองลุงโหลดนอน นานายมาตา
พอดีเลยเหรอ
มหาชัยครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ซ้ำนี้ผม Jassada Sangdee กับทีมงานลุงรัดลุงโหลดนานายขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บเจอเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวออกปลามวลๆครับผมพี่น้อง